ดีครับอดีตลูกไส้พอเอเบิร์ดสุขูสุคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ ก็คือกันเบิร์ดตั้งสามคนแท้
หมอเดียวกันครับ
พอเดียวกัน น้องแมนจักรพันธ์นะครับถือว่าเป็นไล่ที่ที่สองวะยุ่มองนี่
ที่สองในมาครับผม
ไล่ที่สอง
ครับผม
นะครับฝากแฟนๆให้กำลังใจสำหรับทีมงานนะครับ น้องแมนจักรพันธ์
ครับผม
ครับ
นะครับเป็นจะได้บักหลาสำบายดี
สำบายดีครับขาดแต่แต่เงินใจนะ
สู้นะครับต้องสู้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับ
สำหรับแล้วก็ไอ้ายพ่อบ่มีหยังครับมีแต่กำลังใจ
ครับผม
มีแต่กำลังใจนะครับที่จะให้น้องสู่บนเส้นทางของสายศิลปินนะครับน้องแมนจักรพันธ์มันเบายังบ่ออกหลายครับ
ตื้นตันครับบอสครับ
ตื่นตันครับ
มันมันอยู่อยู่ในใจ
แม่นครับผม
นะครับถอดหัวใจน้องมาใส่หัวใจอ้ายอยู่ในใจ
ครับผม
นะครับตื้นตันเป็นคำเบาที่ว่าสามารถที่จะบรรยายได้ครับ
สู
จะได้กับฝาก้พี่น้อง
เด้อน้องขอเป็นแรงใจให้ส่งความห่วงใยจากใจคนเคยร่วมหวังหัวไอ้หักเขาสองเฮาจึงแยกกันยากหมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้างแต่ยังคิดฮอดบ่เศร้า
เพื่ออายบังเอิญเผชิญความมน มีความวุ่นวนกวนใจจนทำให้เหงา ต่อสายมาเด้อบ่ต้องอายเว้ากับแฟนเก่ามือถือยังมีชื่อเจ้าแม้เราเลิกกันนานปี
หากเขาเป็นต่างอย่าลืมหาทางส่งข่าวแม้เพียงถูกเศษความเหงาอย่าเก็บไว้เด้อคนเดียวแม่นอีหลีอยู่บ่ข่าวมาว่าถูกแฟนย่ำยีอายเสียน้ำตาหลายทีเพราะเขาเริ่มบ่ซื่อต่อใจ
ห่วงเด้ออยากเจอแต่คงไม่เหมาะคือว่าละเนาะเรื่องของเขาบอกกล้าก้าวไกล หากเมื่อได้เขา ทิ้งอายไปเมียผู้ใหม่ อยากให้รับรู้เด้ออาย ยังใส่ เบอร์เก่า อยู่เด้อ
มันบรรยายบ่ได้ครับโดยคำเว้าครับ อันนี้น้องๆจากทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับมาเซอร์ไพรส์พี่แม่นจักรพันธ์โดยพี่แม่นโมโหนะครับ ขนาดผมได้ยินเสียงร้องขึ้นมาเมื่อกี้ผมขนคิงลุกเลยครับ แม่นอ้ายให้กำลังใจนะ
ครับ
อ้ายให้กำลังใจ
ขอบคุณ
ผมเป็นผู้หนึ่งที่ติดตาม น้องมาโดนขึ้นกันครับ แล้วก็เป็นเป็นพระเอกในใจที่ที่ผมคิดว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งในหกในเจ็ดนี่ หมอลำในประเทศนี่แม่นก็เป็นพระเอกหนึ่งในเจ็ด ที่ ไอ้ ติดตาม นะครับแต่มาวันนี้ บ่มีหยังเว้าครับนอกจากคำว่ากำลังใจครับศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขึ้นมาให้กำลังใจน้องแม่นจักรพันธ์ครับ ศิลปินทุกคนครับขึ้นมาครับ มา มาตุ้มเอากันศิลปินเฮ้า ศิลปินด้วยกันครับเวลาเกิด นะครับ ประสบภัยต่างๆ ภัยที่เบานี่ก็คือภัยความรู้สึก นะครับ ทีมงานสาวน้อยแพงเฮ้า ครับ นอกเหนือจากสิ่งอื่นใด ของสาวน้อยแพงครับ ที่มอบให้แม่นด้วยคำว่าสู้นะครับ สู้ครับน้องแม่นครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอสโจขอบคุณทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ เป็นกำลังใจให้ในค่ำคืนนี้รวมกับ พี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดนี้ ต้องขอโทษขอไปหลายๆด้วยพี่น้องเด้ออาจจะเป็นการดราม่าในบนเวที แต่นี่คือกำลังใจของแม่นที่สิก้าวสู่ต่อไป แม่น สู้มากับขวัญใจแฟนๆล้มลุกคลุกคลานมา ยอมรับว่า มันเป็นกาวอาจสิผิดพลาดเพราะว่า มาก่อตั้งขึ้นช่วงโควิด เจอมรสุมต่างๆนานา ถึกพายุฝนแด ไปงานเล่นบ่ได้แด หลายรูปแบบที่เจอ ซึ่งบอดเองก็คงจะรู้เนาะว่า หลายๆอย่าง กับชีวิตของหมอลำเดินสาย มันบ่ได้โรยง่ายๆด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าว่า มันสิยืนหยัดต่อไปได้ก็ย้อนมีกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง เคยหักแมนอย่างใด หักแมนตลอดไปได้ได้พี่น้องเด้อฝากถึง ทีมงานของ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทุกคน ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ
กำลังใจสำคัญที่สุดครับ เราจะไม่ถามว่าเหตุผลใดนะครับ เขามีแค่กำลังใจที่จะมอบให้หมอลำขวัญใจแฟนๆแมนจักรพันธ์ครับ
ขอบคุณครับ
เอาตัวเฮา บ่แม่นน้ำตาสิไหลน้ำแม่น
ขอบคุณขอบคุณทีมงานทุกคนครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับผม แม่นสิ ไปอยู่ไส ไปสังกัดวงใด หรือว่าสิ เป็นพลังร่วมทีมกันขึ้นมาอีก กับขวัญใจแฟน กับฝากพี่น้อง ติดตาม และเป็นกำลังใจแม่น ในเรื่องครับพี่น้อง
เอาสู่ลาสู่เลือดศิลปินเต็มโตแล้วละจะได้กระสู่ต่อไป
ครับ โบอายังสิเกิดขึ้นนะครับทีมงานสาวน้อยแพงครับกะ นะครับพร้อมสนับสนุนหรือส่งเสริมวันใดวันหนึ่งถ้าน้องแมนนะครับ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ อยากจะมาลำเพลินหรือเจ้าไหนก็ตามแต่ครับยังไงยินดีต้อนรับแล้วก็ถึงศิลปินนะครับน้องๆนุ่งๆทีมงานสาวน้อยแพงเขากะพร้อมอ้าอ้าแขนรับสลับนะครับน้องๆที่จะมาฝาก นะครับหรือจังใดก็ให้กำลังใจคือเก่า บางครั้งนะครับ ท้อได้แต่ถอยไม่ได้ วงการศิลปินครับมียังให้ต่อสู้อีกมากมาย
แมน
จังใดกะกำลังใจจากแฟนๆนะครับเมืองแง่งกำลังใจสาวน้อยเพชรแพงอย่าทิ้งอย่าป๋า
สู้สู้
แม่จักรพันธ์เด้อพี่น้องครับ เริ่มลาเด้อ
อบอุ่นหลายบักหลาเอ้ยสู่ต่อไปละอืม
สู้ อ่ะช่วงท้ายของรายการมื้อนี้ครับเฮากสิ